รถแนวผู้บริหารมาแล้วค่ะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดสองเก้า เท่านั้นนะคะ เฉพาะโปรสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ พี่แถมประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี สองหมื่น โลให้เลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจ inbox มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม จะบอกว่าหนูมีรับประกันหลังการขายนะคะ แล้วก็มีตรวจเช็ครถทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดค่ะ ตรวจที่ไทยพัฒน์เลยนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ พี่ก่อนจะไปชมภายในนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้ากดกันแล้วป่ะเดี๋ยวมี่พาพี่ๆไปดูออปชั่นภายในของตัวรถคันนี้กันเลยค่ะ
Rich with no watch or no ice. I make my own moves, I need
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้มี่เอาแนวรถผู้บริหารมาให้พี่ๆดูนะคะ เป็นตัว แคมรี่ นะคะ สองจุดห้า Hybrid นะคะ แถมเป็นตัวพรีเมียมอีกด้วยนะคะ พี่ตัวรถนะคะ ได้มาเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ พร้อมราคาเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สอง ขออภัยค่ะ เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดสองเก้า เท่านั้นนะคะพี่ และแถมประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี สองหมื่น โลให้ด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาแนวรถผู้บริหารอยู่นะคะ พี่แนะนำเลยนะคะ แนะนำต้องมาที่เพชรยนต์เลยนะคะ พี่เปิดมา ยี่สิบห้า ปีจะเข้าย่าง ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ แถมมีมีเช็ครถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดอีกนะคะ มีถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวช่วงล่างตั้งศูนย์ให้ทุกอย่างเลยนะคะ มีครบจบในที่เดียวที่ไทยพัฒน์เลยนะคะ รถที่กำลังขึ้นอยู่อันนี้ก็จะเป็นรถลูกค้านะคะ แล้วก็รถเตรียมปล่อยนะคะ ที่จะมาเช็คตรงนี้นะนะคะ เดี๋ยวมาต่อที่ตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวโลโก้ Toyota นะคะ ได้มาเป็นตัวไฮบริดเรียบร้อยนะคะ สวยมากๆค่ะพี่คันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูที่ปียางพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ ตัวยางได้มาเป็นตัวยางของมิชลินด้วยนะคะพี่ ตัวยางปีใหม่เลยค่ะพี่ได้มาเป็นปี สองพันยี่สิบห้า แถมเป็นยางของมิชลินด้วยนะนะคะ ใครที่ได้คันนี้ไปหนูบอกเลยพี่โคตรคุ้มนะคะ แถมเดี๋ยวมี่เปลี่ยนฟิล์มให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรื่องฟิล์มมี่เปลี่ยนให้อีกด้วยนะพี่ แล้วแถมได้ยางตัวมิชลินตัวปีใหม่ด้วยนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ โลโก้ไฮบริดด้านข้างนะคะ มีให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ พี่สำหรับกระจกนะคะ ได้มาเป็นกระจกของ Toyota แท้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับตัวน็อตนะคะ พี่มี่ให้ดูชัดๆเลยนะคะสำหรับตัวน็อตนะคะ ไม่มีการขันไม่มีการไขนะคะ ทั้งตัวด้านบนและตัวด้านล่างเลยนะคะ มีให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะพี่ถ้าสมมติว่าตัวน็อตไขพี่ๆจะเห็นได้เลยว่าสีมันจะไม่สมานกันแบบนี้นะคะ ว่าสีมันจะไม่สมานกันแบบนี้ทั้งตัวด้านบนด้านล่างนะคะ แต่อันนี้สีสมานกันมั่นใจได้แน่นอนนะคะ ว่าตัวรถนะคะไม่มีการขันไม่มีการไขแน่นอนนะคะ ตัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับตัวแผ่นเพจนะคะ มีให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวรถได้มาเป็นปี สองพันสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยนะคะพี่แล้วก็ตัวเบาะนะคะได้เป็นพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ พี่ไม่ต้องสงสัยนะรอยนี้มาไงนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวมี่มีเคลือบตัวเบาะให้สปาตัวเบาะให้ทุกอย่างเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะได้มาเป็นพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ ได้มาเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวตรงกลางขีดๆตัวนี้นะคะ ได้มาตัดกับสีทองนะคะ บอกเลยว่าหรูหรามากๆนะคะสำหรับด้านข้างตัวนี้ได้เป็นหนังนะคะพี่แล้วก็ได้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ตัวมือจับนะคะ จะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับตัวรถได้เป็นตัวสีขาวมุกนะคะพี่ ต่อมานะคะ ตัวเบาะด้านหลังค่ะพี่นั่งสบายมากสำหรับแคมรี่ขออนุญาตเข้าไปนะคะ นะคะ ตัวที่รองตรงนี้นะคะ เป็นผ้าแบบนี้เลยพี่นะคะแคมรี่นะคะหรูหราจริงๆพี่สำหรับใครนะคะ ที่ออกแนวผู้บริหารนะพี่แนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ มีแอร์ด้านหลังให้มีที่ชาร์จ ยู เอส บี ให้สองจุดเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังนะคะมีออปชันฟังก์ชันประมาณนี้เลย นะคะปรับตัวเบาะปรับอะไรได้เลยพี่นะคะ ปรับได้เลยปรับอุณหภูมิปรับแอร์นะคะ ปรับได้เลยขยับบงขยับเบาะได้หมด นะคะ ขยับเบาะได้เลย นะคะ อยากนั่งแบบไหนขยับแบบนั้นได้เลย ใช้ได้จริงนะพี่เดี๋ยวมีให้ดูตัวเบาะ นะคะเห็นไหมตัวเบาะมันเลื่อนขึ้นมาแบบนี้เลย นะคะ ตัวเบาะเลื่อนขึ้นมาได้แบบนี้เลยพี่นะคะ นั่งสบายมาก นะคะ ปรับอะไรได้หมดเลยนะ นะคะ บอกเลยว่าตัวเบาะนั่งสบายจริงนะคะ ใครที่แบบว่า แนวผู้บริหารมาเลยมาเลยแบบตัวจริงอ่ะพี่ต้องคันนี้เลย นี่อันนี้ออปชันนะคะ เรื่องการแสง กันแสงนะพี่เดี๋ยวดูด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมี่จะกดสวิตช์ตรงปุ่มนี้นะคะ นะคะ ก็จะกันแสงมาให้แบบนี้เลย ได้มาแบบนี้เลยนะคะ อัตโนมัติเลยพี่สะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ทั้งหมดสองช่องเรียบร้อย ไม่ใช้ก็สามารถปิดได้ค่ะพี่ถ้าใช้ก็แค่เปิดออกมานะคะ ใช้ง่ายสบายมากนะพี่นะ นะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ใครที่สนใจนะคะ เป็นตัว แคมรี่ นะคะ สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเบาะหลังกันดีกว่า ขออภัยค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวฝาท้ายด้านหลังเนาะ นะคะสำหรับคันนี้นะคะโลโก้ แคมรี่ มีให้โลโก้ Hybrid มีให้นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดแบบนี้เลย นะคะมีตัวเซ็นเซอร์ให้สี่จุดแบบนี้เลยโลโก้ Hybrid มีเห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมี่นะคะ เปิดท้ายกับเปิดฝากระโปรง นะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องด้วยเลย นะคะ เดี๋ยวขอเปิด มาดูเรื่องฝาท้ายกันดีกว่าค่ะพี่ นะคะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ มีแผ่นรองให้แล้วนะคะ เป็นของแคมรี่นะพี่นะ นะคะ เปิดขึ้นมาปุ๊บนะคะ ดึงขึ้นได้เลย สำหรับคันนี้นะคะ ได้มาเป็นตัวยางอะไหล่เรียบร้อยนะคะ พี่ไม่ลงไม่แรงทุกอย่างนะคะ หนูมีให้ครบเลยนะคะ เห็นไหมยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่าง ยางอะไหล่ยังไม่ใช้เลยพี่เห็นเส้นไหมคะ นี่ตัวซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่นะคะ มีเห็นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลย นะคะ อย่างที่มีแจ้งไปทุกคลิปพี่ถ้าสมมติว่าตัวซีลทางมะพร้าวเนี่ยไม่ใช่สีนี้นะคะ ไม่ใช่สีเปลือกไข่แปลว่ารถนะคะโดนทำมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันเลยดีกว่าพี่ แต่ตัวรถสวยมากพี่นะคะ เป็นสีขาวหนูไม่ได้มีแค่สีขาวนะคะ สีดำก็มีมีให้เลือกเยอะแยะเลย นะคะโซนแคมรี่มีมีให้เลือกเยอะมากพี่ๆอยากได้คันไหนพี่ๆจิ้มมาได้เลยนะคะ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่หนึ่งนะ มาค่ะเดี๋ยวมาต่อที่ตัวน็อตกันเลยนะคะสำหรับตัวน็อตนะคะไม่มีการขันไม่มีการไขทั้งตัวบนและตัวด้านในนะคะพี่ เม็ดอาร์คข้างถังมีให้เห็นค่ะสำหรับตัวน็อตด้านข้างแก้มนะคะพี่ไม่มี ไม่มีขันไม่มีไขแน่นอน นะสำหรับตัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งค่ะก็ไม่มีการขันไม่มีการไขนะคะสำหรับตัวเครื่องนะคะพี่เวลาทำงานนะคะสำหรับตัวเครื่องถ้าสมมุติตัวนี้นะคะหยุดทำงาน นะคะตัวนี้ก็จะมาทำงานถ้าสมมติตัวนี้หยุดทำงานตัวนี้ก็จะฉายไฟนะคะเข้ามาในเครื่องนี้เดี๋ยวจะมีจอมอนิเตอร์ให้ดูค่ะในตัวรถเดี๋ยวมี่จะให้ดูตัวจอมอนิเตอร์นะคะพี่แล้วก็เรื่องน้ำมันเครื่องของเหลวช่วงล่างตั้งศูนย์อะไรแบบนี้มี่ทำให้หมดเลย นะคะ เม็ดอาร์คมีให้เห็นทั้งทั้งสองฝั่งเลย นะคะเดี๋ยวมี่จะให้ดูตัวจอมอนิเตอร์พี่มันจะมี มันจะมีให้ดูนะคะฉายตรงหน้าจออันใหญ่เลยนะคะว่าเวลาทำงานทำงานยังไงอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูภายในกันเลยดีกว่า นะคะออปชั่นลูกเล่นเยอะมากพี่สำหรับคันนี้ ต่อมานะคะกระจกออโต้สี่บานเลยค่ะพี่ นะคะกระจกออโต้สี่บานนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะได้เป็นพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยตัวล็อกเปิดปิดนะคะใช้ได้ปกติเลย นะคะตัวล็อกเปิดปิดใช้ได้ปกติเลยนะคะเก้าอี้นะคะปรับตาม step ที่เราชอบได้เลยพี่ชอบแบบไหนปรับแบบนั้นนะคะพวงมาลัยก็จะขยับออกมานะคะตามที่เราตั้งไว้ เราตั้งเซตเบาะแบบไหนไว้นะคะน้องก็จะอยู่ในเซตนั้นให้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูที่เลขไมล์ตัวจริงกันดีกว่าค่ะพี่เดี๋ยวมีให้ดูเลขไมล์ตัวจริงของคันนี้นะคะคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะคะสี่สิบเก้าโลเท่านั้นนะคะพี่มี่จะบอกว่ามี่ไม่ใช่นายหน้านะคะพี่เป็นเซลล์ขายเลยนะเป็นเซลล์ของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะได้มาเป็นตัว Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium นะคะราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ตัวรถนะคะได้มาเป็นปี สองพันสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะได้เป็นตัวพวงมาลัย multifunction ค่ะพี่บอกเลยออปชั่นครบมากฟังก์ชันครบมากนะคะ ต่อมานะคะนี่ให้ดูนะคะเวลาเครื่องยนต์ทำงานทำงานยังไง นะคะสมมุติตัวไฟฟ้าแบตเตอรี่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะฉายไฟเข้าไปเพื่อชาร์จแบตอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้เป็นจอมอนิเตอร์พลังงานนะคะพี่สามารถดูได้เช็คได้เลย นะคะหรือว่าเราดูแผนที่อะไรอยู่เงี้ยก็จะมีอันนี้เครื่องยนต์นะคะกำลังส่งไฟให้แผนทงแผนที่มีให้หมดเลย นะคะมีให้ทุกอย่างเลยนะ นะคะเชื่อมบลูทูธได้อะไรได้นะคะบอกเลยว่าเชื่อมง่ายมากนะพี่นะ นะเชื่อมบลูทูธได้อะไรได้เครื่องเสียงทุกอย่างมีให้หมดเลย นะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ต่อมานะคะตัว ตัวนี้นะคะพี่หนูมีให้เรียบร้อยนะคะตัวรถมีให้เรียบร้อยแล้วบอกเลยสะดวกสบายมากๆนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว เบรกมือออโต้นะคะ แล้วก็มีตัว ฟังก์ชันเยอะมากมายนะคะ เยอะจริงๆนะคะ ฟังก์ชันออปชันเยอะมากนะคะสำหรับตัวคอนโซลด้านข้างนะคะ จะตกแต่งด้วยแบบนี้เลย นะออกแนวไม้ๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นะคะ ต่อมานะคะตัวด้านของช่องใส่ของกว้างมากพี่สำหรับตัวแคมรี่อะนะคะแต่ว่าใครนะคะที่คิดว่าราคาแคมรี่แรงเกินไปอาจจะยังไม่ถูกใจ อยากได้สมรรถนะที่คล้ายแคมรี่นะคะ มีแนะนำเป็นอัลติสเลย นะคะ ตัวกระจกนะคะไม่มีแบบว่ารอยแตกนะคะ มีอันนี้ให้ด้วยมีตัวไฟให้ด้วยนะ นะคะแล้วที่สำคัญมีซันรูฟค่ะพี่เปิดได้ใช้งานได้ปกติ นะคะ เปิดได้ใช้งานได้ปกติแบบนี้เลย นะคะ บอกเลยว่าถูกใจแน่นอน ถ้าใครแสบตาปิดอันนี้ได้เลยพี่ นะแล้วแต่ชอบเลยอยากเปิดอยากปิดแล้วแต่พี่ๆชอบเลยนะคะ สำหรับแอร์ได้มาเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะพี่นะคะ ปรับได้อย่างนี้เลย ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ สะดวกแบบไหนปรับแบบนั้นอยากนั่งแบบไหน ปรับแบบนั้นได้เลย นะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบไปตัวเป็นตัว แคมรี่นะคะ สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้นะคะ สามารถ inbox เข้ามาหามี่ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ มีขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับพี่ท่านพี่ท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม ค่ะ